Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2022 ซีรีส์ ปีแห่งเป้าหมายอันแน่วแน่ วันที่ 7 ปีนี้เราจะสัตย์ซื่อ ทุกคนล้วนอยากจะเกิดผลในชีวิต เราต่างหวังให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งการเกิดผล คนส่วนใหญ่ปรารถนาจะใช้ชีวิตอย่างมีวัตถุประสงค์ มีชีวิตที่สร้างความแตกต่าง และทิ้งบางสิ่งไว้ให้กับโลกไม่มากก็น้อย อะไรคือความแตกต่างที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้ทิ้งไว้ในปีนี้ อาจเป็นการนำความยุติธรรมมาสู่บางเรื่องที่เป็นภาระใจของเรา อาจเป็นการทำบทบาทในครอบครัวของเราให้ดีที่สุด หรืออาจเป็นการทำหน้าที่ในอาชีพการงานของเราอย่างสุดกำลัง เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและให้ออกไปด้วยใจกว้างขวาง เนหะมีเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่สัตย์ซื่อในการมีเป้าหมายอย่างแน่วแน่ เนหะมีทำงานของเขาด้วยความจริงจัง มีความเป็นผู้นำอย่างมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย และสัตย์ซื่อต่อวัตถุประสงค์และแผนงานของพระเจ้า เนหะมีเป็นคนที่เคลื่อนไปด้วยพันธกิจเดียวอย่างแน่วแน่ คือการสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่ให้สำเร็จ เช่นเดียวกับเนหะมี เราเองก็ได้รับพันธกิจจากพระเจ้าอย่างเจาะจงในปีนี้ด้วยเช่นกัน เราได้รับการเจิมและได้รับการมอบหมายให้สร้างความแตกต่างในโลกนี้ นอกจากนี้เรายังครอบครองอาวุธอันยิ่งใหญ่สองอย่างที่มีพลังสามารถมีชัยชนะเหนือความมืดมิดได้ อาวุธนั้นคือความซื่อสัตย์และการมีสมาธิจดจ่อในพันธกิจของเรา สดุดีบทที่ 20 ข้อ 6 คนมากมายป่าวร้องความจงรักภักดีของตัวเอง แต่ใครจะหาคนซื่อสัตย์พบเล่า เนหะมีเป็นเพียงคนธรรมดาที่ออกเดินทางมุ่งสู่พันธกิจอันไม่ธรรมดาจากพระเจ้า เขานำผู้คนไปเพื่อสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 52 วัน ที่เนหะมีสามารถทำพันธกิจอันน่าเหลือเชื่อนี้ให้สำเร็จนั้น มาจากความซื่อสัตย์และการจดจ่อในเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ เมื่อสิ่งรบกวนที่อาจทำให้เขาไขว้เขวไปจากแผนงานเข้ามา การตอบสนองของเนหะมีก็สะท้อนให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของเขา ในเนหะมีบทที่ 6 ข้อ 3 เขากล่าวว่า ข้าพเจ้าจึงใช้พวกผู้สื่อสารไปหาพวกเขาว่า ข้าพเจ้ากำลังทำงานใหญ่ลงมาไม่ได้ ทำไมจะให้งานหยุดเสียและให้ข้าพเจ้าทิ้งงานลงมาหาท่าน เราควรตอบสนองต่อสิ่งรบกวนที่ทำให้ชีวิตของเราไขว้เขวเช่นเดียวกับเนหะมี เพราะหากเปรียบเทียบกันแล้วเราทุกคนก็ล้วนกำลังสร้างกำแพงเมืองเยรูซาเล็มของเราขึ้นมาใหม่ในปีนี้ บ้างอาจจะเป็นกำแพงเมืองแห่งความสัมพันธ์ กำแพงเมืองแห่งการงานการเงิน กำแพงเมืองแห่งครอบครัว หรือกำแพงเมืองแห่งลักษณะชีวิตบางอย่าง และเมื่อเรากำลังสร้างกำแพงเมืองบางสิ่งขึ้นมาใหม่นั้นเราจำเป็นต้องมีอาวุธแบบเดียวกับเนหะมี นั่นคือความสัตย์ซื่อและการจดจ่อนั่นเอง มัทธิวบทที่ 25 ข้อ 21 นายจึงตอบว่า ดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด พระเจ้าทรงเรียกเรามาให้ทำงานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในปีนี้ จงอย่าล้มเลิกหรือปล่อยมือจากการงานของพระองค์ ให้เรากำจัดและละทิ้งสิ่งที่ทำให้เราไขว้เขวไปจากงานของพระเจ้า และลงมือสร้างกำแพงเมืองของเราให้เข้มแข็งด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ จงสัตย์ซื่อและเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรารับผิดชอบต่อพระเจ้า ด้วยความสัตย์ซื่อและจดจ่อนี่เอง เราจะได้เห็นความฝัน ความปรารถนา และเป้าหมายที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในหัวใจเรา กลายเป็นความจริงในปีนี้ร่วมกันกับพระองค์ เนหะมีบทที่ 6 ข้อ 15 ถึง 16 กำแพงจึงสำเร็จในวันที่ 25 เดือนเอลูล ใน 52 วัน และต่อมาเมื่อศัตรูทั้งสิ้นของเราทั้งหลายได้ยินประชาชาติทั้งปวงรอบเราก็กลัวและเขาก็น้อยเนื้อต่ำใจ เพราะเขาทั้งหลายอย่างรู้ว่างานนี้ที่สำเร็จได้ก็เพราะพระเจ้าของเราทรงช่วยเหลือ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ความฝันความปรารถนาหรือเป้าหมายใดที่ปีนี้พระเจ้าได้ทรงใส่ไว้ในหัวใจของเรา เราจะสามารถกำจัดสิ่งรบกวนที่เข้ามาขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงสัตย์ซื่อกับเราเสมอมา ในปีนี้ ขอทรงช่วยเราให้สัตย์ซื่อต่อสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกเราให้ทำ ขอทรงเสริมกำลังเรา ประทานความเชื่อที่เกินธรรมชาติ ให้เราได้ดำเนินชีวิตที่ล้นไปด้วยความสัตย์ซื่อและการจดจ่อ ให้เราจับจ้องสายตาที่มีเป้าหมายในพระองค์ และกล้าหาญที่จะเลือก ไม่สนใจสิ่งที่ขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงการทรงเรียกของพระองค์ในปีนี้ เราขอฝากทุกเป้าหมายและความฝันของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน